สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family นะครับผมเพื่อนๆเคยได้ยินคำว่าเก็บคู่เกิดไว้ไหมครับการที่เราจะเก็บตัวเมียไว้ทำสายเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เขาจะดูเลือกเก็บคู่เกิดกับตัวผู้ที่ ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมและคราวนี้พอเรารู้ว่าตัวผู้ตัวนี้ดีแล้วอ่ะแล้วคู่เกิดตัวผู้เนี่ย หน้าตาลักษณะเป็นยังไงนะครับแล้วเราจะเลือก ยังไงที่จะเก็บได้ถูกต้องนะครับผมก็คือ ลักษณะนะครับตัวผู้เนี่ยถ้าเกิดทรงตัวผู้เนี่ยครับเป็นทรงยาวเรียวนะครับผมดูที่ลักษณะของตัวผู้เนาะ ตัวเมียในฝูงที่เราจะเก็บไว้เนี่ยก็จะมีลักษณะใกล้เคียงกันนะครับผมอ่าอย่างเช่นไก่หนุ่มตัวนี้นะครับพี่เอฟจะให้ดูเนาะตัวนี้พี่เอฟ แบ่งให้เพื่อนสมาชิกไปแล้วนะครับผมอ่ารอจัดส่งอยู่นะครับขอเวลาเขาไว้หนึ่งเดือนเนาะเพื่อที่จะเช็คแล้วก็ขออนุญาตเก็บสายพันธุ์ของไก่หนุ่มตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ไก่หนุ่มนะครับตัวที่เราเห็นตัวนี้เนี่ย ที่พี่เอฟแบ่งให้เพื่อนสมาชิกไปเนี่ยตัวนี้เขาจะจับกลมนะครับยาวทรงหัวปีนะครับผมค่อนข้างสูงลอยสูงโป่งนะครับผมไม่ได้เตี้ยล่ำนะช่วงดีนะครับตัวนี้นะครับดูสวยงามเลยนะฮะตัวเมียคู่เกิดเขาก็เช่นกันนะครับผมก็จะทรงเหมือนกันหน้าตาเหมือนกันนะครับผมลักษณะทุกอย่างจะใกล้เคียงกันหมดนะครับ การจับตัวนะครับรูปทรงของตัวนะครับความสูงนะครับขายาวโป่งเหมือนกันนะครับผมซึ่งตัวเมียในคอกเขาเนี่ยอีกสองตัวเนี่ยจะเป็นลักษณะเตี้ยล่ำนะครับ นั่นก็หมายถึงไม่ใช่คู่เกิดนะครับคือไม่ใช่ไข่ที่เกิดมา คู่กันนะครับคือคู่ วันที่หนึ่งกับวันที่สองเขาจะออกมาคู่กันประมาณนี้จากประมาณนี้นะครับซึ่งจะเป็นคู่เกิดกันนะครับผม ก็จะเกิดจาก ตัวผู้น้ำเชื้อตัวผู้กับน้ำเชื้อตัวเมียที่วิ่งไปไล่ๆกันนะครับ ก็เป็นการสันนิษฐานของพีเอฟเองอีกนั่นแหละแต่รูปทรงเอางี้ดีกว่าเอาที่เรารู้ชัวร์ๆเลยดีกว่า รูปทรงของไก่เนี่ยจะเหมือนกันนะครับเราลองสังเกตดูนะครับผมไก่ในคอกเนี่ยเขาจะมีเป็นคู่คู่นะครับถ้าเกิดเป็น ผู้เมียเนี่ยเขาจะมีตัวผู้ตัวตัวเมียตัวที่เหมือนกันถ้า เป็นเหล่าค้างแขกเนี่ย ถ้าแบบเป็นคู่เกิดกันอีกตัวตัวผู้จะค้างแขกตัวเมียจะค้างแขกอีกตัวจะอาจจะแขกน้อยแขกมาก นะครับหรือลักษณะหน้าตาจะใกล้เคียงกันนะครับลองสังเกตสังเกตจะไปสังเกตเขาทำไมวะ <laughs> ลองนะครับสังเกตนะครับผมตอนไก่ตั้งแต่แรกตั้งแต่อายุน้อยๆสักหนึ่งสัปดาห์นะครับสังเกตมาเรื่อยๆนะครับลักษณะไก่คู่นี้จะเหมือนกันนะครับคู่ใครคู่มันเนาะเขาจะมีรูปทรงที่คล้ายกันนะครับหรือถ้าเกิดเป็นบางเหล่าที่เขาลงเหล่าจริงๆเนี่ย ทั้งฝูงเนี่ยจะใกล้เคียงกันหมดนั่นหมายความว่าถ้าเกิดมีตัวผู้สามตัวเมียสามตัวผู้ทั้งสามตัวเนี่ยก็จะใช้ใช้งานได้หมดนะครับดีหมดตัวเมียก็จะเก็บได้หมดนะครับแต่คราวนี้ถ้าเกิดเป็นการตั้งต้นใหม่ เริ่มใหม่แรกๆเนี่ยนะครับก็จะมีการตีรวนบ้างนะครับผมถึงจะเป็นพ่อแม่ที่ดีก็ก็ตามแต่นะครับผมก็จะมีการตีรวนบ้างเนาะ เราก็จะดูว่าคู่เกิดเนี่ยถ้าเกิดตัวผู้ทรงนี้นะครับแล้วเขา ฝีไม้ลายมือเขาดีนะครับเราก็จะดูตัวเมียคู่เกิดของเขาเก็บไว้นะครับผมซึ่งพอตัวเมียเขาแล้วแล้วหลายคนบอกว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดเราอยากจะดูว่า ฝีไม้ลายมือเป็นยังไงนะครับผมหนึ่งถ้าเกิดเป็นตัวเมียที่เราขังเลี้ยงนะครับพอเริ่มจะเป็นสาวเนี่ยเราขังเลี้ยงแล้วเนี่ยพอเขาเริ่มสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์เต็มที่นะขนเงางามแล้วนะครับใกล้จะไข่แล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มห้าวนะครับนั่นแหละเขาก็เราก็จะได้เห็น ฝีไม้ลายมือเขานะครับผมแต่ถ้าเกิด เขายังไม่ห้าวเท่าไหร่ให้เขาฟักไข่ไปครับฟักไข่นะครับผมคือไข่ชุดแรก ไข่ชุดแรกเราไม่เอานะครับทำเนื้อทำสาวใหม่แล้วก็ เอาไข่ชุดที่สองเนี่ยที่เขาไข่ให้เขาฟักพอเขาฟักเสร็จแล้วให้เขาเลี้ยงลูกสัก สองถึงสาม อาทิตย์นะครับถ้าดีหนึ่งเดือนเลยก็ได้นะครับผมคราวนี้เราก็จะดูฝีไม้ลายมือเขาได้แล้วแม่ไก่เขาจะมีความเป็นแม่เยอะมากครับก็จะห่วงลูกเขาก็จะเริ่ม นะครับสู้ไก่แปลกหน้านะครับที่เป็นตัวเมียเหมือนกันนะ เราก็จะเช็คฝีไม้ลายมือได้รับรองนะครับผมฝีไม้ลายมือจะเหมือนตัวผู้คู่เกิดเขามากนะครับผมนั่นแหละเราก็จะเก็บไว้ทำสายเนาะนี่คือการเลือกคำว่าคู่เกิดนะครับเก็บคู่เกิดตัวเมียไว้สิอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้มาแบบ ปรับมุมนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆอย่าตกใจหรือคำบางคำพี่เอฟต้อง สลับสับเปลี่ยนไปเพื่อที่จะได้พยายามเอาคลิป นะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ปีกนะครับที่เรารู้กันอยู่นี่แหละเอาใจถึงใจนะ ลงได้บ้างนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ กฎชุมชนนะครับและกฎความรุนแรงเนี่ยค่อนข้างที่จะไล่บี้ช่อง พี เอฟ มาเยอะมากนะครับ ก็ฝากนะครับ คลิป สัตว์ปีกนะครับหรือว่าคลิปไก่หลักๆเลยที่เป็นคลิปไก่ที่ที่เราตามตามกันอยู่เนี่ย พี เอฟ จะเอาไปลงในช่องนะครับ F คนทำฟาร์มทั้งหมดนะครับผมบางคอมเมนต์ที่เพื่อนๆถามเข้ามาเนี่ย พี เอฟ จะทำคลิปตอบในช่อง F คนทำฟาร์มนะครับเพราะว่าช่องนี้ นะครับ พี เอฟ ต้องเก็บรักษาองค์รวมไว้นะเพราะว่าเราจะได้ยังติดต่อสื่อสารกันได้นะครับอย่าโดนบินไปเลยแล้วกันเนาะอย่าไปบินปิ้วโดนเขาบินปล่อยเราบดเราบินไปโอเคนะครับผมก็เห็นใจกันด้วยเนาะพยายามนะครับถามช่องนี้ถามได้นะครับแต่ไปกดติดตามช่อง F คนทำฟาร์มนะครับ แล้วไปดูคำตอบที่นั่นนะครับผม พี เอฟ จะทำคลิปตอบให้ตรงนั้นนะครับเพราะว่าช่องนั้นเราก็จะไปไว้คุยเรื่องสัพเพเหระเกี่ยวกับไก่ กีฬาโดยเฉพาะนะโอเคสำหรับคลิปนี้ พี เอฟ ไปแล้ว บ๊ายบาย